แกะกล่องสายชาร์จ 3 in 1 KIVEE เป็นไงมาดูกันเลย ผมเชื่อครับว่าใครหลายคนนะครับน่าจะมีอุปกรณ์มากมายในการใช้งานนะครับ ตั้งแต่ iPhone Android หรือแม้แต่ power bank นะครับ ซึ่งเยอะแยะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องพกสายมากมายใช่ไหมครับ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามีสายแบบ 3 in 1 แบบนี้นะครับ ที่สามารถใช้ได้พร้อมกันหลายอุปกรณ์เลย แกะออกมานะครับ เราก็จะเจอสายแบบนี้เลยนะ โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นมาตรฐาน PD หรือ Power Delivery นะครับ มาตรฐาน Quick Charge 3.0 นะครับ และทีเด็ดเลยก็คือรองรับกำลังไฟถึง 100 วัตต์เลยนะ แล้วเขาก็จะมีไฟ LED บอกสถานะการใช้งานด้วยนะครับ เขารองรับมาตรฐาน Lightning USB-C Micro USB แบบนี้ด้วยนะ โดยสายชาร์จนะครับทำมาจากแกนลวดทองแดงบริสุทธิ์นะครับ สายแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ ไม่ขาดนะครับ ผ่านการทดสอบการดัดงอมากกว่า 5,000 ครั้งเลยนะ แถมความยาวจุใจนะครับถึง 1.2 เมตรเลยแหละ เดี๋ยวเราลงมาทดสอบกันดูนะครับ ว่าถ้าชาร์จพร้อมกัน 3 อุปกรณ์จะใช้งานได้หรือเปล่า ผมเริ่มจาก iPhone นะครับ Lightning ใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น USB-C นะครับ ก็ชาร์จเข้าทั้งหมดเลยนะ Micro SD นะครับ ที่เป็น power bank นะครับ เท่ากับว่าสามารถชาร์จพร้อมกันได้ทั้ง 3 อุปกรณ์พร้อมๆกันเลยนะครับ ราคาก็น่าคบหาสุดๆนะ สายเส้นเดียวราคาประมาณ 100 กว่าบาทเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ